สวัสดีค่ะ มาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้วันที่ สิบแปด กันยายนนะคะ เริ่มต้น time frame daily นะ เพราะว่าวันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะว่า ทั่วโลกกำลังรอเทรดข่าว เทรดข่าวใหญ่นะคะ นั่นก็คือการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะ ก็ว่าเวลาบ้านเราก็ตีหนึ่งนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันนะคะ แต่ว่าเราควรจะมาดูแบบแนวโน้ม แนวรับแนวต้านสำคัญก่อนนะคะว่ามันไปทางไหนได้บ้าง ไปถึงไหนได้บ้างประมาณนี้นะสำหรับใครที่เทรดทองคำหรือว่าสินทรัพย์ตัวอื่นนะคะที่เกี่ยวกับดอลลาร์นั่นเอง วันนี้มีอะไรแปลกไปจากเมื่อวาน ตรงนี้จ้ะ Resistance Daily นะคะเซตกรอบล่าสุดข้างบนแล้วนะคะก็คือเป็น resistance แข็งแรงแล้วนะคะ ที่บริเวณ สองห้าแปดเก้าจุดห้าสี่ นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ตอนนี้ยังเซตอยู่บริเวณนี้ สองสี่เจ็ดหนึ่งจุดเจ็ดหก นะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเขามีตรงนี้ที่เป็น area of conversion นะครับก็คือ resistance นี้ turn มาเป็น support ใกล้สุดแล้ว สองห้าสามหนึ่งจุดห้าสอง แต่ราคายังทรงตัวอยู่บนที่สูงใกล้ชิดกับ สองห้าแปดเก้าจุดห้าสี่ อยู่นั่นเองนะคะ และตัวของดอกเบี้ยคืนนี้กับ projection นะคะของเฟดนะคะ จะเป็นตัวตัดสินว่าราคาทองคำจะทำ all time high ใหม่หรือเปล่านั่นเอง โอเค <coughs> ดูทางเทคนิคก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับราคาก็จะอยู่ระหว่าง channel ราคาที่ สองห้าแปดเก้าจุดห้าสี่ กับ สองห้าสามหนึ่งจุดห้าสอง นั่นเอง ส่วนแรงซื้อแรงขายนะคะ แรงซื้อเยอะนะ แต่ว่ามันพักตัวเล็กน้อยนะคะ ที่ time frame daily ไปดู time frame ย่อยวันนี้ สี่ ชั่วโมง วันนี้ time frame ย่อย สี่ ชั่วโมงนะคะ เซตกรอบอยู่ระหว่าง สองห้าแปดหกจุดแปดศูนย์ กับ สองห้าหกห้าจุดหกหก นะคะ เมื่อวานก็มีมีโมเมนตัมถ่วงลงมาค่อนข้างเยอะ เหมือนจะ test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แต่ยังไม่แตะนะทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้คือยังไง จะแตะไหมสรุปหรือว่าจะทำ all time high ก็มันติด support นี้ก่อนเน่ะมันก็เลยขึ้นไปก่อน สองห้าหกห้าจุดหกหก นั่นเองนะคะ <coughs> เพราะฉะนั้นมุมมองมันน่าจะอยู่ที่ time frame ย่อยนะวันนี้ เพราะว่ามันเป็นทรงเหมือนกับว่า sideway อยู่ใน channel แคบๆ รอข่าวนั่นเองเนาะ เดี๋ยวกิ๊บพาไปดูว่า channel แคบๆ ของเขาเนี่ยเขาติดอยู่ตรงไหนนะ แต่ว่า สี่ ชั่วโมงคืออาจจะมีโอกาสวิ่งอยู่ระหว่าง สองห้าแปดหก กับ สองห้าหกห้า นะคะ ถ้าหลุด สองห้าหกห้า ลงมาได้ข้างล่างเลเวลถัดมาของ support สำคัญคือ แถว อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะ ก็คือบริเวณนี้นะคะ สองห้าห้าหก เมื่อวานติดอยู่ที่ สองห้าหกศูนย์ แล้วก็ขึ้นไปทิ้งไส้ขึ้นไปนั่นเองนะคะ แต่วันนี้ก็ถ้าใน time frame ย่อยเนี่ยขึ้นขึ้นมาทดสอบกลาง channel แล้วไม่ไปต่อข้างบนเนี่ย ก็มีโอกาสกดลงมาตบซ้ำที่ สองห้า เทซ้ำที่ สองห้าหกห้า กับ สองห้าห้าหก โอ้ย ตัวเลขก็ <laughs> สลับไปมา โอเค อันนี้เห็นคือ อันนี้คือเห็น support ใกล้สุดนะ แล้วถ้าหลุด ห้าหก ถัดลงมาล่ะ คือตรงไหน support สำคัญ ถัดลงมาคือตรงนี้เลยค่ะ สองห้าสามหนึ่งจุดห้าสอง นะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นบริเวณสุดระยะสวิงรายวันด้านล่างนั่นเองนะคะ วันนี้ก็สุดอยู่แถว สองห้าสามสี่จุดหกสอง นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นโซนเดียวกันนั่นเองนะ ถ้าหลุดตรงนี้ก่อนนะ ก็คือมันมีโอกาสลงมา test ที่ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นั่นแหละ แต่ว่าที่มันจะหลุดไหม ถ้าหลุดเนี่ยมันถึงจะลงมาข้างล่างได้ ถ้ามันไม่หลุดมันก็อาจจะแค่ขยายกรอบด้านล่างของ สี่ ชั่วโมงลงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือในฝั่งขาลง เดี๋ยวไปดูฝั่งขาขึ้น ตอนนี้เขาติดอยู่ตรงไหน ตอนนี้ติดอยู่ตรงนี้ค่ะ channel ย่อยของเรานะคะ อยู่ระหว่าง สองห้าเจ็ดหก กับ สองห้าหกเจ็ด เอาเป็นอีหยังวันนี้ตัวเลขสลับกันไปมา channel นี้กว้าง แปดร้อย กว่าจุดนะคะ ทุกคนก็เหมือนกับว่า <coughs> กดลงมาลงกดราคาลงมาใต้เอ่อ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วติด support ก็เลยเด้งขึ้นไป test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ใหม่ ทีนี้ก็วัดใจกันเลยว่าจะผ่านไหมนั่นเอง resistance เนี้ย สองห้าหกเจ็ด เหมือนที่กี้บอกเมื่อกี้ว่าถ้ามันไม่ผ่านตรงกลาง channel ตรงนี้ได้อะมันจะตบกลับลงมา test ซ้ำที่ สองห้าหกห้า ได้ แล้วก็ลงไปทีละระดับของ support ก็เช็คทีละระดับแล้วกันเนาะ แต่ว่าทีนี้ตรงนี้วันนี้เป็นจุดวัดใจเลยนะเนี่ย สองห้าเจ็ดหกจุดสามห้า เนี่ย แล้วถ้าปีนล่ะ ถ้าปีนก็มาข้างบน <laughs> channel สี่ชั่วโมงของเราตอนนี้นะครับ resistance อยู่ที่ สองห้าแปดหก กับ สองห้าแปดเก้าจุดห้าสี่ นะคะ และวันนี้ถ้าขึ้นสูงกว่านี้ทำ all time high ใหม่ ไปได้ถึงไหน รอข่าวตัดสินแล้วกัน ซึ่งตัวของข่าวเนี่ย ตอนนี้ก็คาดเดากันไป <coughs> เยอะแยะมากมาย โอเค ถ้าขึ้นไปข้างบนนะคะ วันนี้สุดระยะสวิงรายวันของเราอยู่ที่ สองพันหกร้อยสิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง นะคะ แต่วันก่อนเราสังเกตการไว้เนี่ย ก็ขึ้นไปได้ถึง สองพันหกร้อยสิบหก แล้วก็อาจจะถึง สองพันเจ็ดร้อย นะ ประมาณนี้นะ แต่ใกล้ไกลนะ <laughs> ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ดูทรงเขาที่สี่ชั่วโมงก่อนนี่แหละว่า แต่ว่าเราบอกก่อนนะว่าแรงซื้อตอนนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะที่สี่ชั่วโมงก็คือกดไม่ลงง่ายๆหรอก แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรกระตุ้นก็อาจจะเทขายชิงเทขายทำกำไรก่อนก็เป็นได้นะสำหรับ ตัวของราคาทองคำนะคะ เพราะว่าตอนนี้ เขาก็คาดการณ์กันไปต่างๆนานานะคะ เกี่ยวกับดอกเบี้ย ซึ่งตอนนี้ตลาดให้น้ำหนักไปแล้วว่า ครั้งนี้จะลดที่ ห้าสิบ บี พี เอส เนี่ย สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็มาแรงแข่งกันอีกอันนึงก็คือ ลดที่ ยี่สิบห้า บี พี เอส ด้วยเนี่ย อันนี้ก็เปอร์เซ็นต์สูงไม่แพ้กันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะมันก็อยู่ที่เฟดแล้วว่าจะเอายังไง แต่ว่าสองตัวนี้มันต่างกันยังไงเนาะ เมื่อวานพูดไปนิดหน่อยว่า ถ้าออกมาที่ ห้าสิบ เหมือนที่คาดการไว้เยอะๆเนี่ย ราคาก็อาจจะพุ่งขึ้น แต่อาจจะไม่ได้ไปไกลแบบรุนแรงมากนะคะ แล้วก็ถ้า ออกมาที่ ยี่สิบห้า อันนี้อาจจะเซอร์ไพรส์ได้นะคะ เพราะว่าแบบเอ้ย มั่นใจหรือว่าให้น้ำหนักไปเยอะว่าจะลดครั้งนี้ ห้าสิบ เลย ห้าสิบ พี เอส เลยอะไรเงี้ย แล้วแบบพอออกมา ยี่สิบห้า นี่ผิดหวังนะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ทุกคนจะไปสังเกต projection ของคุณพาวเวล projection ว่าอะไร projection ว่า ภายในปีนี้จะลดดอกเบี้ยก่อนถึงสิ้นปีทั้งหมดน่ะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ตลาดก็คาดหวังไปที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วถ้ารอบนี้ projection ออกมาแบบว่า ผลรวมลดลดทุกรอบแล้วเนี่ยจะเหลือแค่ เจ็ดสิบห้า บี พี เอส เองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือตลาดผิดหวังนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าตลาดผิดหวังเนี่ยดอลลาร์จะกลับมาแข็งค่าได้ แล้วก็เป็นการเซอร์ไพรส์ตลาดนะ เพราะฉะนั้นวันนี้มีสองจุดนะที่ทุกคนต้องดูสำหรับการ รอเทรดข่าว เอฟ โอ เอ็ม ซี กับ การประกาศอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะ นั่นก็คือ วันนี้จะ ลดเท่าไหร่ ห้าสิบ หรือ ยี่สิบห้า กับ projection จาก คุณพาวเวลนั่นเองนะคะ ว่าปีนี้จะลดถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไหม ถ้าแบบชัดเจนว่าลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะเธอจ๋า นี่ โอ้โห ทองคำบินบินบินนะครับ all time high ไป สองพันเจ็ดร้อย อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าผิดหวังเดี๋ยวเตรียมเทแบบรุนแรงนะ จะบอกให้ประมาณนี้ก็เป็นได้นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเราเช็คแนวรับแนวต้านสำคัญไว้ทั้งข้างบนข้างล่างแล้วก็ไปเช็คทีละอันนะ อ่ะ เช็คข้างล่างไว้อีกรอบเผื่อวันนี้แบบอยากจะเทแรง สมมติสมมติ หลุด สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อีกต่างหากนี่ลงไป อีกนี่ได้ถึงไหน ลงไปอีกทีก็ แอล เอ็ม เอ สองร้อย ของเราเฟรมสี่ชั่วโมงเลยนะ แถว สองห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะทุกคน และถัดมาคือ สองพันห้าร้อย นะ แถว สองพันห้าร้อย และถ้าลงเก่งกว่านั้นได้อีกก็นู้นเลยนะ สองสี่เจ็ดหนึ่งจุดเจ็ดหก ติดตามดูกันนะครับคืนนี้ แต่ว่าช่วงหัวค่ำนะคะสำหรับตลาดนิวยอร์กมีข่าวอยู่ทีเดียวนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัวเลขสีแดง แต่ก็น่าจะ ทำให้ราคากระตุกได้อยู่ทีเดียวนะคะ เป็นตัวเลข housing กับตัวเลข รายงานคลังน้ำมันของสหรัฐหรือเปล่า เช็คดูในตารางนะ ช่วงนั้นก็ระวังนิดหน่อยนะคะ ก็อาจจะมีผลว่า ถ้าตัวเลขมันดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบมีผลต่อการเทขายทำกำไรลงมาก่อนได้ประมาณนี้ โอเคเนาะ เจอกันคืนนี้ที่หน้ากระดานเทรดของใครของมันนะครับ มาตีหนึ่งนะ เวลาบ้านเราน่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย